สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่คืนที่มืดมิดของ Dark Night คืนนี้ผมมีเรื่องเล่าที่เกี่ยวพันกับความรัก โศกนาฏกรรม และคำสัญญาที่ไม่อาจหลุดพ้น มันคือเรื่องของชุดวิวาห์ไทยโบราณที่สวยงามแต่กลับเปื้อนดิน และเบื้องหลังชุดนั้นก็คือเสียงร่ำไห้ของเจ้าสาวที่ไม่เคยได้ออกจากหลุมฝัง เตรียมตัวให้พร้อมแล้วไปฟังกันครับ ผมได้รับเรื่องนี้มาจากคุณนิว หนึ่งในผู้ฟังทางบ้านของเรา เธอเล่าว่ามันเป็นช่วงที่เธอกับแฟนกำลังเตรียมงานแต่งงาน ต่างคนต่างก็ตื่นเต้น อยากให้งานออกมาสมบูรณ์ที่สุด ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ อาหาร เพลง หรือแม้กระทั่งเสื้อผ้าที่จะใช้ในงาน คุณนิวบอกว่าจริงๆ แล้วเธอมี plan จะตัดชุดเจ้าสาวใหม่ แต่แฟนของเธอเป็นคนชอบเดินร้านขายของเก่า ชอบหาของแปลกๆ ที่มีเอกลักษณ์มาตกแต่งบ้านหรืองาน วันหนึ่ง เขาก็ชวนคุณนิวไปเดินเล่นในร้านขายของเก่า แถวชานเมือง ร้านนั้นดูเงียบๆ โล่งๆ มีของวางกองเต็มไปหมด ทั้งตู้ไม้ โต๊ะกระจก โคมไฟ หนังสือเก่าๆ กลิ่นฝุ่นกับกลิ่นไม้ผสมกัน จนเหมือนหายใจไม่เต็มปอด แต่สิ่งที่ทำให้คุณนิวสะดุดตา คือหีบไม้เก่าใบหนึ่งที่ตั้งอยู่มุมร้าน หีบนั้นสีดำมน มีรอยแตกตรงขอบฝา สายรัดเหล็กขึ้นสนิมเกือบทั้งเส้น แต่ที่แปลกคือมันยังปิดสนิทอยู่ ไม่ได้เปิดโชว์เหมือนของชิ้นอื่น แฟนของคุณนิวเลยลองถามเจ้าของร้านว่า ในหีบนี้มีอะไรหรอครับ เจ้าของร้านเป็นชายสูงอายุ หน้าตาเคร่งขรึม เขามองหีบแล้วตอบเสียงสั้นๆว่า ของเก่าไม่ค่อยมีใครกล้าเอาไปหรอก พูดจบก็นิ่งไป เหมือนไม่อยากเล่าต่อ แต่แฟนของนิวเป็นคนขี้สงสัย เขาเลยลองขอเปิดดู ตอนเปิดฝาหีบ เสียงบานพับดังเอียดเหมือนเหล็กกำลังขาด ฝุ่นฟุ้งขึ้นมาเต็มอากาศจนแสบจมูก ข้างในมีผ้าห่อสีเหลืองซีด พับอยู่หลายชั้น พอค่อยๆแกะออกก็ปรากฏเป็นชุดแต่งงานไทยโบราณ คุณนิวบอกว่าตอนเห็นครั้งแรกเธอถึงกับตาค้าง เพราะมันสวยมาก ลวดลายละเอียด ผ้าไหมทอแน่น แต่สิ่งที่ขัดตาคือชุดทั้งตัวมีรอยดินสีน้ำตาลติดอยู่ เหมือนเคยถูกฝังหรือวางไว้บนพื้นดินมานาน กลิ่นอับชื้นโชยขึ้นมาอย่างชัดเจน แฟนของนิวหัวเราะเบาๆ บอกว่าเอาไปซักก็ใช้ได้ละ ของแบบนี้หาไม่ได้ง่ายๆนะ แต่คุณนิวกลับรู้สึกแปลกๆ เหมือนมีใครมองอยู่ เธอถามเจ้าของร้านว่ามันมาจากไหนเหรอคะ ชายแก่ถอนหายใจแล้วตอบเพียงว่าของหลุดมาจากบ้านเก่าหลังหนึ่ง ไม่รู้หรอกว่าเป็นของใคร แต่ถ้าจะเอาไปก็เอาไปเถอะ ราคาถูกๆ คำตอบนั้นยิ่งทำให้คุณนิวลังเล แต่แฟนเธอกลับมองว่านี่คือของพิเศษ เขาเชื่อว่าถ้าเอาไปซักจนสะอาด แล้วเอามาใช้ในงานแต่ง มันจะดูขลังและเป็นเอกลักษณ์มากกว่าใคร คุณนิวแม้จะไม่ค่อยสบายใจ แต่สุดท้ายก็ยอมตาม ระหว่างที่ยกหีบกลับออกมา เธอรู้สึกได้ชัดเจนว่ามันหนักผิดปกติ ทั้งที่ข้างในก็มีแค่ชุดแต่งงานเพียงชุดเดียว และในจังหวะที่เดินผ่านประตูร้าน เธอเหมือนจะได้ยินเสียงสะอื้นเบาๆ ดังตามหลังออกมา พอหันไปมองไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลย หลังจากยกหีบกลับมาถึงบ้าน คุณนิวกับแฟนก็ลองเปิดดูอีกครั้ง คราวนี้แสงไฟในบ้านส่องให้เห็นรายละเอียดชัดกว่าเดิม ตัวชุดมีสีขาวอมครีม ลายปักทองที่ยังคงชัดเจน แต่ตรงชายกระโปรงและช่วงอกมีคราบดินติดแน่นจนเหมือนซึมเข้าไปในเส้นใย แฟนของนิวพูดติดตลกว่า เอาไปซักเครื่องน่าจะพอ เดี๋ยวสะอาดเหมือนใหม่แน่นอน แต่เธอกลับรู้สึกว่ามันไม่ใช่คราบธรรมดา พอเอามือไปลูบกลับมีกลิ่นดินเปียกติดขึ้นมา ทั้งที่ผ้าแห้งสนิทแล้ว วันนั้นทั้งคู่ตัดสินใจเอาชุดไปซักมือ ใช้ผงซักฟอก น้ำยาขจัดคราบ ถูแล้วถูอีกจนผ้าขาวขึ้น แต่กลิ่นดินกลับยังติดอยู่เหมือนเดิม ยิ่งไปกว่านั้น พอเอาไปตากไว้ ลมที่พัดผ่านกลับหอบเอากลิ่นชื้นๆ เหมือนกลิ่นหลุมดินเข้ามาเต็มบ้าน กลางคืนวันแรกหลังได้หีบมา คุณนิวบอกว่าเธอฝันประหลาด ในฝันเธอสวมชุดวิวาห์ชุดนั้น ยืนอยู่กลางทุ่งโล่ง รอบตัวเต็มไปด้วยดินที่ขุดขึ้นมาเป็นกองสูง และตรงปลายเท้ามีหลุมลึกเหมือนหลุมศพ ในความฝันเธอรู้สึกกลัวจนตัวแข็ง ก่อนจะเห็นเงาของหญิงสาวอีกคน ยืนร้องไห้อยู่ตรงขอบหลุม เธอเอื้อมมือมาเหมือนขอให้ช่วย แล้วเสียงกรีดร้องก็ดังขึ้นจนเธอตื่น ตอนตื่นขึ้นมาเหงื่อท่วมตัวทั้งที่แอร์เปิดอยู่ แฟนของเธอกลับบอกว่าเมื่อคืนเขาก็ฝันเหมือนกัน แต่ในฝันของเขา หญิงสาวคนนั้นยืนใส่ชุดเปื้อนดิน ยิ้มจางๆให้ แล้วหายเข้าไปในความมืด ทั้งคู่มองหน้ากันแล้วเงียบไป ไม่มีใครกล้าพูดอะไรต่อ หลังจากวันนั้นบ้านก็เริ่มมีสิ่งผิดปกติ ตอนกลางคืนมักจะได้ยินเสียงเหมือนมีใครลากเท้าเดินบนพื้นไม้ บางครั้งได้ยินเสียงขุดดินเบาๆ เหมือนมีคนใช้จอบตักดินอยู่ข้างบ้าน แต่พอออกไปดูก็ไม่มีอะไร ที่น่าขนลุกกว่าคือ ชุดที่ตากไว้กลับเปื้อนคราบดินใหม่ๆ ขึ้นมาอีก ทั้งที่ตอนกลางวันเพิ่งซักจนสะอาด คุณนิวพยายามปลอบตัวเองว่าอาจจะเป็นแค่ภาพหลอน อาจจะคิดมากไปเพราะใกล้ถึงงานแต่ง แต่ลึกๆ เธอรู้สึกว่าชุดนี้ไม่ใช่ชุดธรรมดา มันเหมือนพยายามจะบอกอะไรบางอย่าง และสิ่งนั้นไม่ได้เป็นเรื่องดีเลย คืนที่3หลังได้ชุดมา เธอฝันอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่แค่ยืนอยู่ข้างหลุม แต่หญิงสาวคนนั้นค่อยๆก้าวออกมาจากในดิน ผมผายุ่งเหยิง หน้าเต็มไปด้วยคราบดิน เธอใส่ชุดวิวาห์เปื้อนดินเหมือนชุดเดียวกับที่นิวเก็บไว้ เธอเดินเข้ามาชิดตัว แล้วกระซิบว่า อย่าใส่ชุดนี้ มันเป็นของฉัน เสียงนั้นทำให้คุณนิวสะดุ้งตื่น แต่สิ่งที่ทำให้เธอแทบลุกไม่ขึ้น คือชุดที่พับเก็บไว้ในหีบ กลับถูกกางออกบนเก้าอี้กลางห้อง ทั้งที่ก่อนนอน เธอจำได้ชัดว่าปิดฝาหีบล็อกกุญแจเรียบร้อย หลังจากคืนนั้นเป็นต้นมา คุณนิวเริ่มไม่สบายใจมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะเหตุการณ์แปลกๆ ไม่ได้หยุดแค่ความฝัน แต่กลับเกิดขึ้นจริงๆ ในตอนกลางวันด้วย เธอบอกว่าเวลาจะเปิดหีบทีไร ชุดเจ้าสาวจะมีกลิ่นดินชื้นแรงขึ้นทุกครั้ง ทั้งที่ห้องนอนปิดสนิท ไม่มีดินหรือฝุ่นเข้ามาได้เลย บางครั้งเธอเห็นรอยดินเล็กๆ ติดอยู่ตามพื้น ลากยาวไปจนถึงหีบ เหมือนมีใครเดินเท้าเปื้อนดินอยู่ในบ้าน สิ่งที่ทำให้เธอเริ่มหวาดกลัวจริงๆ คือวันที่ลองเอาชุดมาสวมดูหน้ากระจก ในตอนแรกชุดก็พอดีตัวสวยงาม แต่พอมองเงาในกระจกกลับเห็นอีกภาพหนึ่ง ไม่ใช่เธอคนเดียว แต่มีผู้หญิงอีกคนยืนอยู่ในเงาซ้อนกัน หน้าเต็มไปด้วยคราบดิน ดวงตาแดงก่ำเหมือนคนร้องไห้จนเลือดคั่ง ปากขยับพูดอะไรบางอย่าง แต่ไม่มีเสียงเล็ดลอดออกมา เธอตกใจจนถอดชุดออกแทบไม่ทัน รีบโยนมันกลับเข้าหีบแล้วปิดฝาแน่น ตั้งแต่นั้นมาเธอไม่กล้าแตะต้องชุดนั้นอีกเลย แต่แฟนของเธอกลับไม่ค่อยเชื่อ เขายืนยันว่าเป็นอุปทาน เหนื่อยเกินไปเพราะเตรียมงานแต่ง เขายังยืนยันว่าชุดนี้พิเศษและอยากให้ใช้ในงานจริง คืนนั้นเองทั้งคู่ได้ยินเสียงดังกึก กึก กึก เหมือนมีใครใช้จอบกระทุ้งลงกับดิน เสียงดังสม่ำเสมออยู่ข้างนอกบ้าน พอเปิดประตูออกไปกลับเห็นแต่ลานหญ้าว่างเปล่า แต่กลิ่นดินชื้นกลับอบอวลอยู่รอบตัว เหมือนเพิ่งมีคนขุดดินอยู่ตรงนั้นจริงๆ คุณนิวเริ่มฝันซ้ำๆ ในฝันเธอเห็นภาพเดิมทุกครั้ง หญิงสาวคนนั้นในชุดวิวาห์เปื้อนดิน ยืนอยู่กลางหลุมศพตื้นๆ เธอพยายามเอื้อมมือขึ้นมา บางครั้งก็หัวเราะ บางครั้งก็ร้องไห้ และทุกครั้งจะพูดซ้ำๆว่า
อย่าแย่งของฉัน อย่าแย่งความรักของฉัน ร่างกายของนิวเริ่มอ่อนเพลีย เธอบอกว่าตื่นเช้ามาทีไรเหมือนเพิ่งผ่านการนอนที่ไม่ได้พักจริง บางวันมีรอยขีดข่วนเล็กๆ ตามแขนขาตอนตื่น ทั้งที่ไม่เคยโดนอะไรบาด แฟนของเธอเริ่มกังวล แต่ก็ยังไม่ยอมเชื่อว่าเป็นเพราะชุด สิ่งที่ทำให้เขาเริ่มลังเลจริงๆ คือคืนหนึ่งที่เขากลับบ้านดึก ในห้องนอนเงียบสนิท ไฟปิดหมด แต่เขากลับเห็นว่าหีบไม้ถูกเปิดฝา ชุดเจ้าสาวถูกกางออกวางบนเตียง และที่ข้างๆเตียงเห็นรอยเท้าเปื้อนดินชัดเจนสองข้าง หยุดอยู่ตรงตำแหน่งหัวเตียงพอดี คืนนั้นเขาไม่ได้บอกนิว แต่เขาเองก็เริ่มไม่กล้าเข้าใกล้ชุดนั้น เพราะตอนที่หันไปปิดไฟในห้อง เขาเหมือนเห็นเงาผู้หญิงยืนอยู่ปลายเตียง เพียงเสี้ยววินาทีก่อนจะหายไปกับความมืด
หลังจากเจอเรื่องซ้ำๆ ทั้งสองคนเริ่มกลัวจริงๆ คุณนิวเป็นฝ่ายเสนอว่าควรหาข้อมูลว่าชุดนี้มาจากไหนกันแน่ เธอไม่เชื่อว่าของเก่าแบบนี้จะไม่มีประวัติเลย พวกเขาเริ่มจากการกลับไปถามเจ้าของร้านขายของเก่า ชายแก่คนนั้นตอนแรกก็ทำท่าจะไม่พูด แต่พอถูกเซ้าซี้หนักๆ เขาก็ยอมเล่าแบบอ้อมๆว่า ของนั่นหลุดมาจากบ้านเก่าแถวชานเมือง บ้านนั้นเคยมีตระกูลใหญ่ แต่ปิดร้างไปนานแล้ว เขาลือกันว่ามีเจ้าสาวหายตัวไปในวันแต่ง คุณนิวกับแฟนถึงกับขนลุก เพราะคำพูดนั้นตรงกับฝันที่ทั้งคู่เจอมาตลอด พวกเขาตัดสินใจขับรถไปตามหาบ้านเก่านั้น ซึ่งปัจจุบันเหลือแต่โครงไม้เก่าๆพังๆ รอบบ้านเต็มไปด้วยหญ้าขึ้นรก ชาวบ้านละแวกนั้นเลี่ยงไม่กล้าเข้าใกล้ แต่พอถามบางคนที่อายุเยอะก็ได้คำบอกเล่าเพิ่มเติมว่า เมื่อราวเกือบ100 ปีก่อน มีหญิงสาวคนหนึ่ง เป็นลูกสาวคนเล็กของตระกูลใหญ่ เธอถูกจับคลุมถุงชนให้แต่งงานกับชายที่ไม่ได้รัก ในวันแต่งงานมีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้น เล่ากันว่า หญิงสาวคนนั้นพยายามหนีออกจากบ้าน สุดท้ายถูกจับได้แล้วถูกลงโทษอย่างโหดร้าย บางกระแสเล่าว่า เธอถูกฝังทั้งเป็น ทั้งที่ยังสวมชุดเจ้าสาวอยู่เต็มยศ พอฟังมาถึงตรงนี้ คุณนิวรู้สึกชาไปทั้งตัว ภาพฝันที่เห็นซ้ำๆเหมือนตรงกับเรื่องเล่าที่ได้ยิน เจ้าสาวคนนั้นคงตายไปพร้อมความเจ็บปวดและความอาฆาต วิญญาณของเธอเลยผูกติดอยู่กับชุดที่สวมในวันนั้น แฟนของนิวเริ่มยอมรับว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล่นๆ เขาเสนอว่าจะเอาชุดไปคืนร้าน แต่พอหันกลับไปที่รถ กลับเห็นหีบไม้ที่ใส่ชุด มีคราบดินใหม่ๆ ซึมออกมาตามรอยแตก ทั้งที่ก่อนออกจากบ้าน หีบนั้นยังแห้งสนิท คืนนั้นหลังกลับบ้าน คุณนิวได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้ข้างหูตอนกำลังจะหลับ เสียงนั้นกระซิบว่า ฉันก็อยากแต่งงาน แต่เขาไม่ให้ฉันได้อยู่กับคนที่รัก พอหันไปมองก็เห็นเงาหญิงสาวนั่งกอดเข่าอยู่มุมห้อง หน้าเต็มไปด้วยคราบดิน ร้องไห้จนสะอื้นสะอื้นแต่พอเปิดไฟกลับไม่เจออะไรเลย ทั้งคู่เริ่มรู้สึกว่าถ้าปล่อยไว้แบบนี้อาจไม่รอด คุณนิวบอกว่าเธอไม่กล้าแม้แต่จะมองชุดนั้นแล้ว เพราะทุกครั้งที่หีบเปิด เธอจะรู้สึกเหมือนมีสายตาเต็มไปด้วยความอาฆาตมองออกมาจากความมืดข้างใน คืนก่อนวันแต่งงานที่ทั้งคู่รอคอย แทนที่จะเต็มไปด้วยความสุขใจ กลับกลายเป็นคืนที่หนักอึ้งและกดดันที่สุดในชีวิต คุณนิวเล่าว่า เธอนอนไม่หลับมาหลายคืนแล้ว คืนนั้นยิ่งเลวร้ายกว่าทุกครั้ง เพราะทันทีที่ปิดไฟในห้อง เสียงขุดดิน กึก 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 ก็ดังขึ้นจากในบ้านเอง ไม่ใช่จากข้างนอกอีกต่อไป เสียงนั้นดังมาจากปลายเตียง เหมือนมีใครกำลังใช้จอบตักดินอยู่บนพื้นไม้ เธอกับแฟนหันไปมองพร้อมกัน และสิ่งที่เห็นทำให้แทบหยุดหายใจ ชุดวิวาห์ที่ควรอยู่ในหีบ กลับถูกกางออกยืนตั้งขึ้นเองกลางห้อง แขนเสื้อค่อยๆขยับ เหมือนมีคนสวมอยู่จริง ดินชื้นๆเริ่มหล่นโปรยลงบนพื้นทีละก้อน ก่อนที่ร่างของหญิงสาวในฝันจะปรากฏชัดเจน เธอผมยาวรุงรัง เต็มไปด้วยเศษดิน ใบหน้าซีดเผือด แต่ดวงตาแดงฉ่ำด้วยน้ำตา เสียงร้องไห้สะอื้นสะท้อนก้องไปทั่วห้อง เธอชี้มาที่คุณนิว แล้วพูดว่า ชุดนี้เป็นของฉัน อย่าแย่งของฉันไป ในวินาทีนั้น คุณนิวรู้สึกเหมือนร่างกายถูกดึงดูด ร่างเธอค่อยๆเคลื่อนไปทางชุดเจ้าสาว แขนขยับไม่ได้ เหมือนถูกตรึงไว้ แฟนของเธอรีบคว้าตัวไว้แล้วตะโกนเรียกชื่อ แต่ยิ่งดึงกลับ ยิ่งรู้สึกว่ามีแรงมหาศาลดึงกลับไปอีกฝั่ง ดินเริ่มปกคลุมพื้นห้องหนาขึ้นเรื่อยๆ กลิ่นอับชื้นแรงจนแทบหายใจไม่ออก เสียงเหมือนมีคนหลายสิบคนพากันขุดดินดังรอบตัว ภาพหินสาวคนนั้นก้าวเข้ามาใกล้ มือเย็นเฉียบของเธอเอื้อมมาจับแขนคุณนิว คุณนิวเล่าว่า ตอนนั้นเธอเหมือนเห็นภาพซ้อน เธอเห็นตัวเองถูกบังคับให้สวมชุดเจ้าสาว ยืนอยู่กลางหลุมศพตื้นๆ และร่างของหญิงสาวคนนั้นกำลังจะก้าวเข้ามาแทนที่เธอ เหมือนต้องการใช้ร่างเธอเป็นทางออก แฟนของเธอรีบวิ่งไปหยิบไฟฉายส่องตรงไปที่ชุด ทันใดนั้นร่างหญิงสาวกรีดร้องเสียงดังจนหูอื้อ ทุกอย่างสั่นสะเทือนเหมือนแผ่นดินไหวเล็กๆ ก่อนที่ภาพทั้งหมดจะหายวับไปในพริบตา เหลือไว้เพียงชุดวิวาห์ที่กองอยู่บนพื้น เต็มไปด้วยคราบดินสดใหม่เหมือนเพิ่งถูกขุดขึ้นมา และกลิ่นอับที่ยังคงอบอวลไปทั่วห้อง หลังจากคืนนั้นทั้งคู่ตัดสินใจยกเลิกงานแต่ง คุณนิวบอกว่าเธอไม่อยากเสี่ยงให้อะไรแบบนั้นเกิดขึ้นอีก พวกเขารีบเอาชุดไปคืนร้านเก่า แต่เจ้าของร้านกลับบอกว่า ของที่เอาไปไม่เคยกลับมาได้หรอก เขามองด้วยสายตาที่เหมือนรู้อยู่แล้วว่าจะจบแบบนี้ คุณนิวกับแฟนย้ายออกจากบ้านหลังนั้นทันที และตัดสินใจเริ่มต้นใหม่โดยไม่เอาของเก่าอะไรติดมาเลย แต่เธอบอกกับผมว่า ทุกครั้งที่หลับตา เธอยังได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้เบาๆ แล้วบางคืนเธอจะฝันเห็นชุดวิวาห์ที่วางอยู่ปลายเตียง เปื้อนดินเหมือนเดิม รอให้ใครสักคนมาสวมต่อ ผ่านไปแล้วครับสำหรับเรื่องราวของชุดวิวาห์เปื้อนดิน สิ่งของบางอย่างอาจไม่ได้มอบความสุขอย่างที่คิด แต่กลับผูกพันด้วยความทบ ความรักและความอาฆาตที่ไม่เคยเลือนหาย อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดความมืดของ Dark Night ครับ